นกเขาคือบ่ขัน บัดนกเขาพ่อใหญ่คือขันดีแท้ ฮู้จักอยู่นกเขาพ่อใหญ่ พี่น้อง มื้อนี้หนุ่มบ้านป่าพาเด็กๆมาต่อครับ หวัดดีพี่น้องเอฟซีเนี่ย
สวัสดีครับ
พาหนุ่มบ้านป่า หมู่เขาไปไส เขาไปแข่งกีฬาครับผม เขาไปแข่งกีฬาเขต พอดีเด็กน้อยเห็นบ่จูดประทัดอยู่นี่ หนุ่มบ้านป่าก็พามาต่ออยู่โรงเรียนนี่ครับผม จักมาต่อนกหรือมาต่อสาวคู่แล้วเนาะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ แม่สาวเอฟซีเอาให้เนาะ พะเนียดเพิ่นก็เอาให้ครับผม นกก็เอาให้พุ่น จักมันแม่นบ่แม่นหรอก หนุ่มบ้านป่าเขาจะเคยเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ เฮาก็ต่ออยู่แถวโรงเรียนนี่ล่ะ นกมันจักสิขันบ่ขันครับผม นี่ล่ะ ทำเลก็ได้เทื่อมาลงกินดอกหญ้าเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เด็กน้อยมันไปแข่งกีฬาเขตครับผม บ่มีไผอยู่นี่เนาะ พี้ล่ะ นกมันมาคอยลงกิน ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 ครึ่งครับผม ทำเลก็ได้นี่ล่ะ มันก็สิมาเลาะขัน เพราะว่าหนุ่มบ้านป่ามื้อน่ะมาหาเลาะเบิ่ง มันมีนกมันขันอยู่ดอนนี่หลายครับพี่น้อง นี่ นี่ดอนหัวโรงเรียนนี่เนาะ นี่นี่นี่ครับ ดอนนี่ นี่แหละ แต่ว่านกเขาน่ะมีครับ นกเขาน่ะหลายอยู่แถวหัวโรงเรียน ไป สิหมานบ่เด็กๆ ไปเฮา หาหม่องนั่งลี้เฮาไป พุ่นพุ่นพุ่น หม่องซิงซ่าพุ่น ไปเมียบอยู่พุ่น ไปพุ่น ไปเมียบอยู่ซิงซ่าเด้อ เทื่อแล้วเขาเฝ้าไล่เด้อ สนุกเขา ครับพี่น้อง บรรยากาศนั่งสูงก็เด็กๆ ยุงบ่กัดบ่ เดี๋ยวสิจูดยากันยุงให้จักหน่อย นกเขาคือบ่ขันวะ นกเขาคือบ่ขัน บัดนกเขาพ่อใหญ่คือขันดีแท้ ฮู้จักอยู่นกเขาพ่อใหญ่ นกเขาหนุ่มบ้านป่าว่ามันขันอยู่พี่น้อง บัดอยู่เฮือนคือขันดีตายมันแท้ เอาจอบเบิ่งอย่าเข้าครับผม พู้นล่ะครับผม เห็นแต่ไม้สาวเนาะ ใส่ละนกเขาอยู่ใส่ละครับผม เห็นแต่ไม้สาวหนุ่มบ้านป่าครับ นี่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  จักนกอยู่ทางไหนล่ะครับ แม่นแล้วเขามันสิเห็นอยู่บ่ล่ะนี่ นี่ครับผม เห็นแต่ไม้สาวเนาะ นี่ไม้สาวหนุ่มบ้านป่าครับผม จักเขาตองไหนกันแนะนำไม่ได้ครับผม เด็กน้อยมันหลายก็เลยพาเขามานั่งนี่หลีครับ ปกติต้องไปนั่งลุ้นอยู่ทางพันเหรียญพุ่นละ นี่ล่ะ เด็กน้อยมาเล่นนำก็เลยเห็นมานำครับผม ก็เลยมานั่งเล่นหลี อย่ามันโซกันเนาะ นี่ล่ะ อยู่พุ่มนี่แหละครับผม เอาจึงติดตามไปเฮาสิหมานบ่ โอ้ยครับพี่น้อง หนุ่มบ้านป่า เอามาแขวนไว้หม่องใหม่ครับ พอดีนกมันบ่ขันเนาะ สิเป็นเพราะอันนั้นล่ะ อ้ายลาวว่ามันมืดว่าซั่น หนุ่มบ้านป่าก็เลยย้ายหม่องครับ อันนี้มาใส่หม่องนี้แล้วครับผมนี่ โทรไปหาผู้เพิ่นเล่นก่อน ย้อนคนอยู่บ้านนี่แหละครับผม อ้ายอยู่บ้านนี่แหละ เพิ่นบอกว่ามันมืดว่าซั่น เอามาใส่หม่องแจ้ง มันก็บ่ขันพี่น้อง ขันอยู่บ่ถึงนาทีกว่าๆ มันก็เซาอย่างนี้ ค่ำๆ ซ้ำมันน่าสิขันดี บัดอยู่บ้านน่ากู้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 อยู่ เพิ่นว่ามันต่างถิ่นบ่ ซ้ำคนไปเฮ็ดงานหม่องใหม่เนี่ย เพิ่นว่าครับ หนุ่มบ้านป่าเขาเอามานอนเฮือน เอาไว้เฮือนนี่ได้สองคืนครับผม เอามาต่ออยู่บ้านน่ะขันดีๆ ครับผม ก็ได้ตัวหนึ่งครับ มันเอาได้สองตัว มันบินมาอยู่กกเงี้ยแง้วอยู่เฮือนนะครับผม ตอนนี้ก็มาต่ออยู่โรงเรียนนี่แหละครับผม เด็กน้อยก็จนหนีป๋าแล้วมันบ่ขันมาซั่น โอ้ย หนุ่มบ้านป่าสิเอาเมือเท่านั้นแล้วครับผม นี่นี่นี่นกเฮาก็ได้ โอ้ย เห็นคือบ่ขัน มันต่างถิ่นคือเพิ่นว่าบ่ มันย้านซ้ำคนนี่แหละว่าซั่นเพิ่นว่า เอาเรียนรู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ประสบการณ์นี่แหละเขาว่า โอ้ย บ่หมานซ้ำหำ มือใหม่จั่งมานกมันใหม่เนาะ โอ้ย มันคือบ่ขัน มันอยู่เฮือน มันอยู่เฮือนพ่อใหญ่น่ะขันดีๆ เด้ โอ้ย จะบ่แม่นพ่อใหญ่ดอก อยู่เฮือนอ้ายล่ะขันดีๆ โอ้ย เอาลง เอาลง มันบ่คือดอกละมัน มือใหม่จั่งมาใหม่เด้อ มื้ออื่น มื้ออื่น เดี๋ยวเอาตัวใหม่มา มื้ออื่นนี่ เอานกอ้ายเรามา
ข่อยมายามแต่เช้าไว้เด้
ฮะ
ข่อยไปแต่เช้าไว้เด้
ถ่าอยู่เฮือนเด้อ เออ เดี๋ยวพามาต่อใหม่ โอ้ย มาหมานเลย เอาอีหยังล่ะคือเป็นจังซี่ล่ะบัดนี้ มือใหม่ มือใหม่เฮา พี่น้อง อวยออกเมือครับ นกมันก็หิวข้าวหิวน้ำไปละ คือสิตายแดดแล้ว นกบ้านป่าก็ได้
มันส่องขึ้นเด้
ฮะ มันเป็นแนวใด บ่หมานบ่ มันคนบ่หมานบ่ รุ่นใหม่บ่ เฮาต้องหัดเรียนวิชาใหม่เด้ สาวครูพานักเรียนน้อยนักเรียนมา มาแต่อันนั้นล่ะบ่
ยัง
ยังมันมาบ่ ยังมันมาแต่แข่งกีฬาบ่
ยัง
พุ่นเด้มาแต่พุ่น ผู้ใดพุ่น
ยายแตง
มันสิตื่น สิตื่น มาหำสิพาเมือ อยู่เฮือนคือขันดีแท้ เนี่ยๆ ไปสิพาเมือ หลบซะเนาะ นกดีๆ เขานี่หลบซะเนาะ ย้อนปวดนี่เนาะ ผู้ใดยาย บ่เห็นแต่เด็กน้อยสามคนนี่เด้
ตอนนั้นเห็นมันมาอยู่เด้ นี่พวกมันก็สิพากันย่างไปไสก็บ่ฮู้ พวกมันพาไป
ไปพี่น้องไป เอาหำถือเอาตัวนี้มึง ไปพาออกเมือครับผม คุณละ เอานกมาไว้ก่อน บ่หมาน บ่หมานพี่น้อง ก็บ่ขันละอยู่นี่ ปุ่น พี่น้องมันคือบ่ครับผม บักหอยเพิ่นนี่หม่องกินน้ำมัน น้ำก็เหียน หิวน้ำบ่อนบ่ขันเฮือ ไป สำหรับคลิปนี้ หนุ่มบ้านป่าก็สิออกเมือครับผม คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่พี่น้อง เดี๋ยวสิเอานกอ้ายเรามาต่ออยู่ดอก นกเพิ่นว่าเอามาว่าซั่น ถ้าแม่นเอามาต่อ ถ้าแม่นเอามาต่ออันอิหยังก็เอามาหัดว่าซั่น เพิ่นสิได้นกตัวนี้ เพิ่นย้านมันหลบเนาะ เอาพะเนียดลงก่อน เพิ่นย้านมันหลบครับผม เพิ่นย้านนกดีๆ มันหลบ เพิ่นว่าเอาอันให้เพิ่นเสียมาหันว่า เออ มันออก มันออก มันตาย มันหยังกะยามันว่าซั่น ว่าให้มาลอง ว่าเพิ่นสิได้นกตัวนี้ เพิ่นย้านหนุ่มบ้านป่าเฮ็ดทั่วทีปครับผม ไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ